ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ว่าถ้าทุกคำแนะนำที่เราได้ยินจากอินฟลูเอนเซอร์ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ต้องผ่านการรับรองตามกฎหมายก่อน มันจะเป็นยังไง เรื่องนี้มันไม่ได้ไกลตัวเลยนะฮะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงกฎระเบียบใหม่เอี่ยมจากจีน ที่บอกเลยว่าอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าวงการโซเชียลมีเดียไม่ใช่แค่ในจีน แต่ทั่วโลกเลยก็ได้ครับ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาไถฟีดโซเชียลมีเดียแล้วเจอคำแนะนำดีๆ ไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพ การเงิน หรือแม้แต่เรื่องกฎหมาย แล้วก็แอบคิดในใจว่า เอ๊ะคนที่พูดอยู่นี้เขาเป็นใครนะ แล้วเราจะเชื่อได้แค่ไหนกันเชียว ใครเป็นคนการันตีความถูกต้อง ใช่เลยครับ นี่แหละคือปัญหาใหญ่เลย ปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือที่ไม่ได้เกิดแค่ที่ไหนที่หนึ่งนะ แต่เป็นกันทั่วโลกเลยล่ะครับ เพราะว่าคำแนะนำผิดๆแค่คลิกเดียวเนี่ย โอ้โห มันสร้างความเสียหายได้แบบมหาศาลเลย แล้ววิกฤตนี้แหละครับที่ทำให้รัฐบาลจีนต้องตัดสินใจ เอาล่ะ ต้องลงมาจัดระเบียบโลกออนไลน์กันแบบจริงจังสักที แล้วทางออกของจีนคืออะไรล่ะ คำตอบก็คือ เขาออกกฎระเบียบชุดใหม่มาเลยครับ ซึ่งเราอาจจะมองว่ามันเป็นเหมือน rulebook หรือคู่มือเล่มใหม่เอี่ยมเลยนะสำหรับทุกคนที่อยู่ในวงการนี้ เป้าหมายก็เพื่อจะดึงความเชื่อมั่นบนโลกดิจิทัลให้กลับมาอีกครั้งนั่นเองครับ มาดูกฎข้อแรกกันเลย ข้อนี้สำคัญมาก คือเรื่องคุณวุฒิวิชาชีพครับ พูดง่าย ๆ ก็คือ ถ้าจะมาให้คำแนะนำในเรื่องที่มันเฉพาะทางมากๆ อย่างการแพทย์กฎหมายหรือการเงินเนี่ย จะมาพูดลอยๆ ไม่ได้แล้วนะ ต้องมีใบประกอบวิชาชีพจริง ๆ มาโชว์ มาพิสูจน์กันเลยว่า เนี่ย ฉันคือผู้เชี่ยวชาญตัวจริงนะ ไม่ใช่อยู่ๆ ใครอยากจะพูดอะไรก็พูดได้ โดยเฉพาะกับเรื่องที่มันละเอียดอ่อนแบบนี้ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ กฎข้อต่อมาคือกฎห้ามผู้รับรอง อันนี้ลึกไปอีกขั้นเลย เพราะมันไม่ได้ดูแค่คอนเทนต์ที่ทำแล้ว แต่มันเจาะไปถึงตัวตนของอินฟลูเอนเซอร์เลยครับ ประวัติในอดีตนี่สำคัญมาก เพราะมันจะมีผลกับงานในปัจจุบันแบบเต็มๆเลย ใครก็ตามนะครับที่เคยมีประวัติไม่ดีทำผิดกฎหมาย หรือทำเรื่องผิดศีลธรรมร้ายแรง ก็จะถูกแบน ห้ามรับงานพรีเซนเตอร์ ห้ามรับงานโฆษณาไปเลย แล้วใครล่ะที่จะมาคอยดูแลเรื่องพวกนี้ นี่เลยครับ ความรับผิดชอบของแพลตฟอร์ม จุดนี้สำคัญมาก เพราะภาระทั้งหมดเนี่ยไม่ได้อยู่กับครีเอเตอร์คนเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่แพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่เลยนะคะ อย่างโดยิน วีโบ ตอนนี้กลายเป็นเหมือนผู้คุมกฎด่านหน้าไปแล้ว มีหน้าที่ต้องไปตรวจสอบ ต้องไปคัดกรองประวัติคุณสมบัติของทุกคน แบบเข้มข้นสุดๆ มาถึงข้อสุดท้ายในหมวดนี้ ห้ามโฆษณาแฝง โอ้โห อันนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันดีเลย การโฆษณาผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์หรืออาหารเสริมแบบเนียนๆ ทำทีเป็นให้ความรู้เป็นการแนะนำเรื่องสุขภาพ แต่จริง ๆ แล้วแฝงขายของ แบบนี้ต่อไปนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับ ถือเป็นสิ่งต้องห้ามแบบเด็ดขาดเลย เอาละครับ พอมีกฎออกมาแบบนี้ แน่นอนว่าต้องมีผลกระทบตามมา แล้วมันก็ไม่ได้กระทบแค่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่มันสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งวงการเลย ทุกฝ่ายมีความรับผิดชอบใหม่เพิ่มขึ้นมาหมด เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าแต่ละฝ่ายไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ แบรนด์ หรือแพลตฟอร์ม ต้องปรับตัวกันยังไงบ้าง เริ่มกันที่ฝั่งอินฟลูเอนเซอร์ก่อนเลย บอกได้คำเดียวว่า นี่คือความท้าทายครั้งใหญ่ของจริง เพราะต่อไปนี้จะทำคอนเทนต์เฉพาะทางก็ต้องพิสูจน์คุณสมบัติได้ จะแฝงโฆษณาในคำแนะนำสุขภาพก็ไม่ได้แล้ว แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ประวัติในอดีตจะถูกขุดขึ้นมาดูหมด ถ้าเคยทำอะไรไม่ดีไว้ ก็อาจจะโดนแบนถาวรได้เลย เรียกว่าพลาดครั้งเดียว อาจจะหายไปจากวงการนี้เลยก็ได้ครับ ขยับมาที่ฝั่งของแบรนด์กันบ้าง แบรนด์ก็เหนื่อยขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะจะไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์ที่มีประวัติไม่ดีไม่ได้แล้ว นั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่าก่อนจะจ้างใครไม่ใช่แค่ดูยอด follower อย่างเดียวแล้วนะ ต้องไปสืบประวัติ ไปทำ background check กันแบบละเอียดสุดๆ เพราะถ้าเลือกคนผิดก็เท่ากับว่าแบรนด์ต้องรับผิดชอบไปด้วย ซึ่งมันเสี่ยงมาก และสุดท้ายฝั่งที่น่าจะรับบทหนักที่สุด ก็คือแพลตฟอร์มนั่นเองครับ เพราะพวกเขาต้องเป็นคนกลางที่คอยตรวจสอบทั้งคุณสมบัติ ทั้งประวัติของครีเอเตอร์ทุกคน ต้องคอยสอดส่องเนื้อหาที่มันสุ่มเสี่ยง แล้วก็ต้องเป็นคนลงดาบด้วย ไม่ว่าจะแบนหรือลงโทษอื่นๆ เรียกว่าเป็นทั้งผู้คุมกฎ และเป็นคนตัดสินเลยก็ว่าได้ ว่าใครจะได้อยู่ในเกมนี้ต่อ หรือใครต้องออกจากเกมไป โอเค พอเห็นภาพรวมแล้วคำถามใหญ่ที่ตามมาก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันกำลังจะพาเราไปสู่จุดไหนกันแน่ หรือว่านี่กำลังจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคดิจิตอลยุคใหม่ ยุคที่ความน่าเชื่อถือกลายมาเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด ถ้าเราไปดูเหตุผลอย่างเป็นทางการที่รัฐบาลจีนเขาให้ไว้นะครับ เป้าหมายหลักของกฎนี้ก็คือ เพื่อปกป้องประชาชนจากคำแนะนำที่เป็นอันตรายหรือทำให้เข้าใจผิด ซึ่งเอาจริงๆพอฟังแบบนี้มันก็เป็นเป้าหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ ฟังดูสมเหตุสมผล แล้วก็ยากที่จะมีใครไปเถียงได้ และเพื่อให้เห็นภาพว่าเขาเอาจริงแค่ไหน มาดูบทลงโทษกันครับ คือมันรุนแรงมากนะ มีตั้งแต่เบาๆ อย่างระงับบัญชี ไปจนถึงขั้นโดนปรับเป็นเงินมหาศาล แต่ที่น่ากลัวที่สุดเลย คือการแบนถาวร คำนี้คำเดียว หมายถึงจบอาชีพในวงการนี้ไปเลยทันที ที่สำคัญคือทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ หรือเรื่องในอนาคตอันไกลเลยนะครับ เพราะกฎระเบียบพวกนี้เนี่ยเขาปักหมุดวันบังคับใช้แบบเต็มรูปแบบไว้แล้ว คือวันที่ 25 ตุลาคม ปี 2568 ซึ่งนับดูก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วล่ะครับ และนั่นก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ ว่าโมเดลการควบคุมที่มันเข้มข้นขนาดนี้ มันจะหยุดอยู่แค่ในประเทศจีน หรือว่านี่คือภาพอนาคตของอินเทอร์เน็ต ภาพที่เราทุกคนกำลังจะได้เห็นในอีกไม่นานนี้กันแน่